สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับรายการเลขเด็ดวันนี้ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เลขเด็ดวันนี้รวมตัวเลขดังหรือหวยดังออกมาคำนวณเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะ ทางช่องไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันออนไลน์ทุกชนิด เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะสถิติเลขท้ายสามตัว ยังอยู่กับสถิติเลขท้ายสามตัวนะคะแต่วันนี้จะเป็นการออกวันจันทร์ที่ย้อนหลังไปยี่สิบปีค่ะ จะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่จนถึงปัจจุบันนะคะก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสิบสองงวดค่ะ เราจะมาดูเป็นเลขเดียวเป็นจำนวนครั้งนะคะเป็นเลขท้ายสามตัวบน ว่าเลขอะไรจะออกจำนวนกี่ครั้งค่ะมาดูตัวแรกนะคะเลขศูนย์ออกยี่สิบเอ็ดครั้งเลขหนึ่งออกยี่สิบครั้งเลขสองออกสิบแปดครั้งเลขสามออกยี่สิบสามครั้งเลขสี่ออกสามสิบครั้งเลขห้าออกสิบเจ็ดครั้งเลขหกออกยี่สิบหกครั้งเลขเจ็ดออกยี่สิบหกครั้งเลขแปดออกสิบแปดครั้งและเลขเก้าออกสิบเจ็ดครั้งนะคะ เลขทั้งหมดนี้รวมทั้งสามหลักเลย ทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเป็นผลรวมค่ะ มาจัดอันดับเลขท้ายสามตัวออกวันจันทร์ย้อนหลังไปยี่สิบปีกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามีเลขอะไรบ้าง ลำดับที่หนึ่งเลขสี่ออกสามสิบครั้งลำดับที่สอง หกกับเจ็ดค่ะออกยี่สิบหกครั้งลำดับที่สาม สามออกยี่สิบสามครั้ง เรามาดูเลขท้ายสามตัวบนออกวันจันทร์ย้อนหลังยี่สิบปีกันบ้างดีกว่าที่แบ่งตามเลขที่ออกว่าเป็นจำนวนกี่ครั้งที่ออกหนึ่งครั้งก็มีเลขตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเลขที่ออกสองครั้งค่ะก็จะมีเลขศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด หก หก หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด เดี๋ยวเราจะเอาเลขเด่นสามลำดับมาจับคู่กันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นเลขอะไรบ้าง สี่ หก เจ็ด สาม ก็จะได้เลข สี่ หก เจ็ด สี่ เจ็ด สาม สี่ หก สาม แล้วก็ หก เจ็ด สาม ค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นจากการคาดคะเนของสถิติเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ก่อนจากกันขอฝากสำนวนจีนเช่นเคย พอใจในสิ่งที่เป็น ทำในสิ่งที่ควร และรู้จักพอ จึงจะเป็นสุข ใกล้จบคลิปแล้ว หากเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะหรืออยากพูดคุยอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ